โอเคครับผม ก่อนอื่นขอสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ชาวยูทูบทุกท่านครับ สวัสดียามเดิกๆ ครับ เพราะว่าตอนเว็นผมก็เฮ็ดงานเนาะ บ่มีโอกาสได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ห่างหายกันไปโดนก็นี่นะครับ งานมันหลายนะครับ งานมันเร่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็สิมาเว้าถึงนะครับ อาชีพเกี่ยวกับรถไถรถเกี่ยวนี่ รถเกี่ยวรถไถนี่นะครับ มืออาชีพ ดำจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานนะครับ เล็บก็ยังบ่ทันได้ตัดครับพี่น้อง เว้าเกี่ยวกับรถไถรถเกี่ยวนะครับ อาชีพนี้นะครับ ทำอาชีพนี้แล้วนะครับ ทำอาชีพนี้แล้ว มันเหลือบ่นะครับ มันเหลือบ่ แล้วมันรวยคือเขาว่าบ่ คือรถเกี่ยวนี่กำไรปีละ 3-4 แสนนี่ มันได้คือเขาว่าบ่นะครับ รถไถนี่ปีละแสนสองแสนน่ะ มันได้คือเขาว่าบ่นะครับ ตัวนี้ครับ ผมสิเว้านะครับ จากที่เจอเลยนะครับ จากที่เจอเลยนะครับ กะตั้งแต่พุ้นละครับ ตั้งแต่ออกรถไถมาใหม่ๆ พุ้นนะครับ ช่วงนั้นกะหาเงินนะครับ หาเงินส่งงวดนะครับ หาเงินส่งงวดนะครับ ก็คือเฮ็ดทุกวิถีทางนะครับ ให้มีเงินมาส่งงวดนะครับ บางคนก็ว่า โอ้ เห็นจั่งซี้นะครับ เห็นรถผมเบิดงวดแล้ว รถเบิดงวดแล้ว เขาเฮ็ดจั่งใดเขาก็เหลือดอก แม่นบ่ นะครับ ให้มาเบิ่ง ให้มาฟังในคลิปนี้นะครับ ตอนเราออกรถทีแรกนะครับ หนึ่ง ทุกคนนะครับ ต้องหาเงินส่งงวดแม่นบ่ครับ ส่งงวดได้นะครับ ถึงส่งงวดได้นะครับ ก็ดีไปครับ แต่ส่งงวดบ่ได้นะครับ เจอหยังนะครับ หนึ่งนะครับ ป้าข้างบ้านครับ เอาละครับ โอ้ย เอารถมาจั่งซั้นจั่งซี้ ส่งงวดก็บ่หวิด ปล่อยให้เขายึดไปจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ นี่ก็คือเราสิดังนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่ผู้ซอยฮู้เบิดครับ นี่นะครับ นี่คือในกรณีเราส่งงวดบ่ไหวนะครับ สองนะครับ เราส่งงวดเบิดแล้วนะครับ ส่งงวดเบิดนะครับ มันก็สิมีประเภทหนึ่งนะครับ ที่ว่านะครับ หมู่คนรถเขาบ่มีงวดแล้ว เขาเฮ็ดจั่งใดมันก็เหลือนะครับ มันบ่เหลือนะครับ เว้าได้คำเดียวเลย มันไม่เหลือนะครับ มันบ่เหลือเพราะว่าหยังนะครับ สมมุตินะครับเนาะ สมมุติรถคันนี้นะครับ สมมุตินะครับ 300,000 เนาะ 300,000 ส่งไปเบิดแล้ว 300,000 นะครับ แล้วมาคำนวณเบิ่งนะครับ ว่านะครับ เงิน 300,000 ที่เราส่งไปนะ เราส่งไปก็คือเราได้คันนี้มานะครับ คันนี้นะครับ คันนี้มานะครับ ตอนนี้ก็คือเราส่งไปแล้ว เงินเราเบิด 300,000 แล้ว และคันนี้นะครับ ตอนนี้เงินเราบ่มีพอบาทนะครับ เราก็ต้องเอามันนี่ที่เราซื้อมานี่ หาเงินให้เราบัดทีนี้นะครับ ก็คือเราหาเงินให้มันแล้ว มันก็ต้องมาหาเงินให้เรานะครับ นี่นะครับ ปัญหามันสิอยู่ในจุดนี้นะครับ มันบ่แม่นว่าส่งงวดเบิดแล้วมีเงินเลยนะครับ ก็คือต้องเอามันน่ะ มาหาเงินให้เราอีกนะครับ เทื่อหนึ่งนะครับ จั่งเราสิมีเงินนะครับ พอเราหาได้แล้วนะครับ พอมันหาเงินให้เฮาแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ มันก็ต้องเจ็บต้องป่วยนะครับ มันก็ต้องเจ็บต้องป่วย ต้องมีงอแงบ้างนะครับ มีเสียมีหยังแหน่ครับ เฮาก็ต้องเอาเงินในที่มันหาได้น่ะ มารักษามันนะครับ มารักษา มาซ่อมแซม มาซ่อมบำรุงมันนะครับ นี่ครับ มันก็สิวนกันไปแบบนี้นะครับ วนกันไปแบบนี้นะครับ อีกมีคนประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ออกรถมาแล้ว ต้องหาเงินให้อย่างเดียวนะครับ หาเงินให้อย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าถ้ามันเสียมาเอาแล้วนะครับ อารมณ์เริ่มบ่ดีแล้วนะครับ หงุดหงิดนะครับ แฮ่งจ้างลูกน้องขับนี่แฮ่งหงุดหงิดนะครับ รถเสียนะครับ แฮ่งหงุดหงิดเลยนะครับ รถเสียมานี่ โทษลูกน้องอย่างเดียวครับ บ่คิดว่ารถเจ้าของเอามามันจักปีจักปีนะครับ เฮาก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้นำนะครับ บ่แม่นว่าสิเอามาแล้วให้มันหาเงินให้อย่างเดียวนะครับ มันก็ต้องมีเจ็บมีป่วยนะครับ ขนาดคนมันยังเจ็บยังป่วยนะครับ อาชีพนี้นะ อาชีพรถไถนี่เหมาะบ่นะครับ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนน่ะเหมาะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมบ่แนะนำนะครับ เพราะว่ารถมันก็หลายนะครับ ถ้าสิเอาออกมารับจ้างนะครับ ให้พิจารณาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสิเอามาใช้ในครัวเรือนนะครับ แนะนำนะครับ ใช้ในครัวเรือนนะครับ แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ มาใช้ในครัวเรือนนะครับ ถ้ามีเงินนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ ถ้าอยากได้รถไถมาเฮ็ดนาเจ้าของนี่เหมาะนะครับ นี่นะครับ ก็คือว่าง่ายๆ รถไถนี่มันก็ ถามว่ามันได้กำไรบ่ มันก็มีได้นะครับ ได้นะครับ ให้เฮาคิดง่ายๆ นะครับ ได้ในที่นี้ก็คือว่าเฮาไปไถนาเนาะ สมมุติไร่ละ 200 จั่งซี้ 200 ปุ๊บ เติมน้ำมันไปนะครับ เติมน้ำมันไปนะครับ เติมน้ำมันไปสัก 500 นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เฮาเสียเงินไปแล้ว 500 นะครับ 500 นะครับ เฮาไถแล้วไร่หนึ่งปุ๊บ เฮาจะได้เงิน 200 นะครับ อีก 300 เฮาก็ต้องไถไปอีกนะครับ แต่มันสิมีแต่นะครับ แต่ถ้าว่าเฮาไถในมื้อนั้นนะครับ เฮาไถได้อยู่ไร่หนึ่งเนาะ ไร่หนึ่งปุ๊บ แล้วรถเฮามันเสียนะครับ รถเฮาเสียจั่งซี้นะครับ ก็เกิดว่าซีลล้อหน้ารั่วจั่งซี้ 200 กว่าบาทแล้วนะครับ 200 กว่าบาทนะครับ 200 กว่าบาทนั่นก็คือเฮาติดลบไปแล้ว ก็คือว่าสิ่งที่เฮาไถมาน่ะ ไร่หนึ่งน่ะ มันสิหายไปเลยนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าเฮาบ่ทันมีกำไร เฮายังอยู่ทุนอยู่นะครับ เฮานั่งทุนเจ้าของอยู่นะครับ เฮาก็ต้องซ่อมรถแล้วก็ไปเฮ็ดงานอีกนะครับ ให้มันได้หลายกว่าเก่านะครับ จั่งมันสิเห็นกำไรของมันนะครับ คิดง่ายๆ นะครับ บ่ต้องไปคิดไกลๆ ครับ คิดส่ำนี้ก็พอนะครับ อย่าไปคิดเห็นหม่องมันมีนะครับ ให้คิดเห็นหม่องมันเสียนะครับ สำหรับรถไถนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถเกี่ยวคือกันนะครับ รถเกี่ยวนี่เขาว่าได้ปีละ 3-4 แสน มันจริงบ่ครับ ตัวเลขกลมๆ นะครับ ตัวเลขกลมๆ บ่หักรวมอะไหล่มันก็แม่นนะครับ มันก็แม่น ถ้าเฮาแล่นได้นะครับ ตีไปต่ำๆ ไร่ละ 500 นะครับ เกี่ยวได้ 6 ไร่ก็ 600 ไร่ก็ 300,000 นะครับ 300,000 นะครับ ถ้ารถมีงวดนะครับ มีงวด สมมุติส่ง 250,000 นะครับ สมมุติส่ง 250,000 เฮาได้มา 350,000 นะครับ 50,000 นี่เฮาบ่เหลือหยัง บ่เหลือหยังเลยนะครับ ถ้ารถเสียมาจั่งซี้ รถเสียมานี่เฮาบ่เหลือหยังนะครับ ในที่นี้บ่เหลือหยังคือ หนึ่ง น้ำมันนะครับ สอง อะไหล่นะครับ นี่นะครับ เฮาได้ก็จริงนะครับ 300,000 นะ เฮาได้ก็จริง แต่ว่าได้คุยนะครับ ได้คุย มันอยู่ในเฮาบ่ดนนะครับ ก็คือมาหักบวกลบแล้ว น้ำมัน อะไหล่จั่งซี้ก็หายไปในกันเบิดนะครับ หายไปในกันเบิด รวมๆ แล้วติดลบครับ ติดลบนะครับ ออกมานะครับ ในระยะ 4-5 ปีนี่ อย่าไปคิดว่าเจ้าของสิมีกำไรนะครับ รถเกี่ยวนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเจ้าของสิมีกำไร ออกมาน่ะ อย่าคิดนะครับว่าสิมีกำไร ถ้าเป็นรถใหม่นะครับ ถึงบ่รถใหม่ก็คือกันนะครับ อย่าไปคิดจั่งซั้นนะครับ อย่าไปคิดว่าได้มา 300,000 น่ะ มันกำไรตรงๆ นะครับ มันบ่แม่นนะครับ หนึ่งนะครับ ถ้าถึงรถบ่มีงวดก็ซ่าง หนึ่งนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับ มันต้องอยู่ระหว่าง 50,000 นะครับ ถึง 100,000 นะครับ จั่งมันสิจบนะครับ รถเกี่ยวนะครับ แต่ละปีนะครับ ถ้าเฮาเช็คนะครับ ถึงเช็คดีแล้วส่ำใดนะครับ ถ้ามันจุดใดเฮาซ่อมบ่ถึง มันก็จุกจิกครับ บัดนี้นี่ จุกจิกนะครับ ถึงเฮาสิซ่อมแล้วนะครับ ซ่อมแล้ว เฮาอย่าเพิ่งไปฟันธงว่ารถเฮาสิบ่เป็นหยังนะครับ หนึ่งฤดูกาลนี่ มันต้องมีเงินสำรองอยู่แสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทในที่นี้ก็คือค่าอะไหล่แล้วก็ค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็ค่าเลี้ยงลูกน้องก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เฮาเกี่ยวมาเสร็จแล้วนะครับ เฮาเกี่ยวมาเสร็จแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเคลียร์ทุกอย่างแล้ว ไผสิค่าลูกน้องนะครับ ค่าลูกน้อง ถ้าผู้ใดซ่อมบ่เป็นนี่ ค่าช่างอีกนะครับ ค่าช่าง ค่าไปเอาอะไหล่จั่งซี้ครับ ค่าเครดิตอะไหล่อีกนะครับ เฮาต้องมาไล่จ่ายทีละอย่างครับ น้ำมันนะครับ น้ำมันเฮาก็ต้องมาไล่นำนะครับ เพราะว่าบางเทื่อก็ไปเปิดเครดิตไว้นะครับ ก็ต้องไปชำระกับทางปั๊มเขานะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ทั้งสองอาชีพนี้นะครับ สองอาชีพนี้ รถเกี่ยวรถไถนี่ อยู่ได้นะครับ ด้วยใจเฮามักนะครับ อยู่ได้ด้วยใจเฮามักนะครับ บ่ได้อยู่ได้ด้วยผลกำไรใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ คนอื่นกำลังเข้ามาอาจสิคิดว่ามันเห็นกำไร เห็นๆ นะครับ มันบ่แม่นนะครับ มันบ่แม่นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมบอกไปประมาณนี้แล้วก็ลองคิดเบิ่งนะครับ คิดทบทวนเบิ่งดีๆ นะครับ ถ้าสิเลือกมาในทางนี้นะครับ ถ้าใจบ่มักนะครับ หนึ่ง ถ้าใจบ่มัก สอง ถ้าซ่อมบ่เป็นนี่ จบนะครับ จบเลยนะครับ หาแต่ช่างนี่บ่ยังครับ อ่ะ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ